สวัสดีค่ะนักเรียนคะเดี๋ยววันนี้นะคะครูพี่แอมก็จะพานักเรียนทุกคนนะคะมาทำการประดิษฐ์ค่ะโดยหัวข้อวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการใช้ประโยชน์จากลมค่ะนักเรียนคิดว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถใช้ประโยชน์จากลมได้คะ ใช่แล้วล่ะค่ะนั่นก็คือกังหันลมนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวครูพี่แอมนะคะก็จะพาน้องๆทุกคนนะคะมาศึกษาในเรื่องของการทำกังหันลมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราใช้อุปกรณ์และวิธีการยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการประดิษฐ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือกระดาษ เอ สี่ สีขาว หนึ่ง แผ่น อย่างที่สองก็คือหลอดพลาสติก สาม กรรไกร แต่ถ้าเด็กๆสะดวกคัตเตอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เนื่องจากอาจจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็อย่างที่สี่ค่ะ นั่นก็คือเข็มหมุดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เริ่มจากการที่เด็กๆพับกระดาษ เอ สี่ ในมุมทะแยง เราก็จะได้กระดาษในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ใช้กรรไกรค่ะ ตัดกระดาษส่วนเกินนะคะออกค่ะ หลังจากตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กระดาษ เอ สี่ นะคะ ที่มีลักษณะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ นำมุมของกระดาษ เอ สี่ พับกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะทำให้เกิดรอยพับทั้งสี่มุมนะคะ แล้วจากนั้นให้นำกรรไกรค่ะ ทำการตัดนะคะ มุมกระดาษตามรอยพับนะคะ เข้าไปยังจุดศูนย์กลาง โดยห่างจากจุดศูนย์กลางนะคะ ประมาณ สี่ เซนค่ะ ตัดรอยพับทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ทั้งสี่มุม ทั้งสี่มุมเลยค่ะ โดยที่กระดาษจะต้องไม่ขาดออกจากกันนะคะ ถ้าเด็กๆตัดขาดออกจากกันแสดงว่าทำผิดนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราทำยังไงต่อนะคะ จากนั้นเราจะนำปลายนะคะของมุมแต่ละมุมนะคะ มาซ้อนทับกันบริเวณจุดศูนย์กลาง ก็คือบริเวณตรงกลางของ ของกระดาษนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ สอง อ่ะ เราก็จะได้ใบกังหันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า จากนั้นทำยังไงต่อนะคะ จากนั้นเราจะใช้หลอดนะคะ เอาวางไว้ด้านหลังของใบกังหัน อ่า บริเวณกึ่งกลางพอดีนะคะ แล้วจะใช้เข็มหมุดค่ะ ปักลงไปนะคะ โดยเอาใบกังหันนะคะ ให้ปักติดไปกับหลอดด้วย อ่า เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆค่ะ อ่า หลังจากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ ใช้บริเวณปลายของเข็มหมุดค่ะ งอนะคะ งอเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ว่าไม่ให้เด็กๆเนี่ยโดน โดนเข็มตำนะคะ อ่า ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเด็กๆหลังจากที่งอเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเลือกใช้เป็นสกอตเทปนะคะ เอามาติดแปะได้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันการตำมือนะคะ เราก็จะได้กังหันลมนะคะ จากกระดาษหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งเด็กๆก็สามารถทำการประดิษฐ์นะคะที่บ้านได้ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ กังหันลมจากกระดาษเนี่ยเพื่ออธิบายนะคะ หลักการทำงานของกังหันลมที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งเด็กๆก็เห็นใช่ไหมคะว่าการใช้ประโยชน์จากกังหันลมในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะสำหรับคลิปการประดิษฐ์ในวันนี้ครูพี่แอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆที่ทำการประดิษฐ์แล้วสามารถที่จะส่งรูปภาพเข้ามาอวดครูพี่แอมได้นะคะ แล้วก็ส่งเข้ามายังไลน์กลุ่มประจำวิชาของแต่ละห้องได้สำหรับวันนี้ครูพี่แอมก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ